โจทย์ปัญหาสมการเกี่ยวกับอายุ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับคณิตศาสตร์แสนสนุกอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องโจทย์ปัญหาสมการเกี่ยวกับอายุกันครับ ก่อนอื่นพายว่าเราไปทบทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วกับพี่อพอลโลกันก่อนดีกว่าครับ เพื่อนๆกดที่ปุ่มทบทวนได้เลยครับ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับจำนวนเงิน เราสามารถนำความรู้เรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเข้ามาช่วยในการหาคำตอบ ซึ่งการแก้โจทย์ปัญหาสมการเกี่ยวกับจำนวนเงินนั้น มีวิธีการดังนี้นะครับน้องๆ ขั้นที่หนึ่งการอ่านและวิเคราะห์โจทย์ ขั้นที่สองกำหนดตัวแปรแทนจำนวนที่ไม่ทราบค่าและเขียนสมการ ขั้นที่สามแก้สมการตามขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาเพื่อหาคำตอบที่โจทย์ ขั้นที่สี่ตรวจสอบคำตอบ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องของสมการ คือคำตอบที่ทำให้สมการนั้นเป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดไว้ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ทบทวนโจทย์ปัญหาสมการเกี่ยวกับจำนวนเงินกันมาแล้ว พายมีเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาสมการเกี่ยวกับอายุมาให้เพื่อนๆดูกัน ว่าแต่การแก้ปัญหาสมการเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะ เราไปดูขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาสมการมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรก อ่านและวิเคราะห์โจทย์ ขั้นตอนที่สองกำหนดตัวแปรและเขียนสมการ ขั้นตอนที่สามการแก้สมการ ขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบคำตอบ ถ้ารู้ขั้นตอนแล้ว เรามาดูตัวอย่างแล้วทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสิริพรมีอายุน้อยกว่าสุชาติอยู่ห้าปี อายุของสิริพรและสุชาติรวมกันเท่ากับสี่สิบสามปี สิริพรและสุชาติมีอายุเท่าไร เมื่อวิเคราะห์โจทย์พบว่ามีจำนวนที่ไม่ทราบค่า ทำการกำหนดตัวแปรแทนค่าจำนวนที่ไม่ทราบค่านั้น กำหนดให้สุชาติมีอายุ x ปี สิริพรอายุ x ลบด้วยห้าปี เนื่องจากอายุสิริพรและสุชาติรวมกันเท่ากับสี่สิบสามปี จะได้สมการเป็น x บวก วงเล็บเปิด x ลบด้วยห้า วงเล็บปิด เท่ากับสี่สิบสาม การแก้สมการ หาสิ่งที่โจทย์ต้องการนั่นคือสิริพรและสุชาติมีอายุเท่าไร จากสมการ x บวกวงเล็บเปิด x ลบด้วยห้าวงเล็บปิดเท่ากับสี่สิบสาม ถอดวงเล็บออกจะได้ x บวก x ลบด้วยห้าเท่ากับสี่สิบสาม รวมสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x จะได้ สอง x ลบด้วยห้าเท่ากับสี่สิบสาม นำห้ามาบวกทั้งสองข้างของสมการจะได้ สอง x ลบด้วยห้าบวกห้าเท่ากับสี่สิบสามบวกห้า ได้ สอง x เท่ากับสี่สิบแปด นำสองมาหารทั้งสองข้างของสมการจะได้ สอง x หารด้วยสองเท่ากับสี่สิบแปดหารด้วยสองได้ x เท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นสุชาติมีอายุยี่สิบสี่ปี สิริพรมีอายุน้อยกว่าสุชาติอยู่ห้าปีจะได้สิริพรมีอายุยี่สิบสี่ลบด้วยห้าเท่ากับสิบเก้าปีได้คำตอบคือสุชาติมีอายุยี่สิบสี่ปีและสิริพรมีอายุสิบเก้าปี ตรวจสอบจากคำตอบสุชาติมีอายุยี่สิบสี่ปีและสิริพรมีอายุสิบเก้าปีจากเงื่อนไขของโจทย์สิริพรมีอายุน้อยกว่าสุชาติอยู่ห้าปีนั่นคืออายุของสุชาติลบด้วยอายุของสิริพรเท่ากับห้า จะได้ยี่สิบสี่ลบด้วยสิบเก้าเท่ากับห้าจะได้ห้าเท่ากับห้าซึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไขของโจทย์ และเนื่องจากอายุของสิริพรและสุชาติรวมกันเท่ากับสี่สิบสามปีนั่นคืออายุของสิริพรบวกอายุของสุชาติเท่ากับสี่สิบสาม จะได้ยี่สิบสี่บวกสิบเก้าเท่ากับสี่สิบสาม สี่สิบสามเท่ากับสี่สิบสามซึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไขของโจทย์ดังนั้นสุชาติมีอายุยี่สิบสี่ปีและสิริพรมีอายุสิบเก้าปี สมชายมีอายุมากกว่าสมพงษ์อยู่สามปี จิตรีมีอายุน้อยกว่าสมชายหนึ่งปีทั้งสามคนมีอายุรวมกันเจ็ดสิบเจ็ดปี สมชายสมพงษ์และจิตรีมีอายุเท่าไร เมื่อวิเคราะห์โจทย์พบว่ามีจำนวนที่ไม่ทราบค่า ทำการกำหนดตัวแปรแทนค่าจำนวนที่ไม่ทราบค่านั้น กำหนดให้สมพงษ์มีอายุ x ปีสมชายมีอายุมากกว่าสมพงษ์อยู่สามปี จะได้สมชายมีอายุ x บวกสามปี จิตรีมีอายุน้อยกว่าสมชายหนึ่งปี จะได้จิตรีมีอายุ x บวกสองปี ทั้งสามคนมีอายุรวมกันเจ็ดสิบเจ็ดปีจะได้สมการเป็น x บวกวงเล็บเปิด x บวกสามวงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิด x บวกสองวงเล็บปิดเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด แก้สมการหาสิ่งที่โจทย์ต้องการนั่นคือสมชายสมพงษ์และจิตรีมีอายุเท่าไร จากสมการ x บวกวงเล็บเปิด x บวกสามวงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิด x บวกสองวงเล็บปิดเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด ถอดวงเล็บออกจะได้ x บวก x บวกสามบวก x บวกสองเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด รวมสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x จะได้วงเล็บเปิด x บวก x บวก x วงเล็บปิดบวกสามบวกสองเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด ได้ สาม x บวกห้าเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด นำห้ามาลบออกทั้งสองข้างของสมการจะได้ สาม x บวกห้าลบด้วยห้าเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดลบด้วยห้า ได้ สาม x เท่ากับเจ็ดสิบสอง นำสามมาหารออกทั้งสองข้างของสมการจะได้ สาม x หารด้วยสามเท่ากับเจ็ดสิบสองหารด้วยสามได้ x เท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นสมพงษ์มีอายุยี่สิบสี่ปี สมชายมีอายุมากกว่าสมพงษ์อยู่สามปีจะได้สมชายมีอายุยี่สิบสี่บวกสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดปี จิตรีมีอายุน้อยกว่าสมชายหนึ่งปีจะได้จิตรีมีอายุยี่สิบเจ็ดลบด้วยหนึ่งเท่ากับยี่สิบหกปี ได้คำตอบสมชายสมพงษ์และจิตรีมีอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่และยี่สิบหกตามลำดับครับ ตรวจคำตอบจากคำตอบสมชายสมพงษ์และจิตรีมีอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่และยี่สิบหกตามลำดับ จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดสมชายมีอายุมากกว่าสมพงษ์อยู่สามปีนั่นคืออายุของสมชายลบด้วยอายุของสมพงษ์เท่ากับสาม จะได้ยี่สิบเจ็ดลบด้วยยี่สิบสี่เท่ากับสาม สามเท่ากับสามซึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด จากเงื่อนไขจิตรีมีอายุน้อยกว่าสมชายหนึ่งปีนั่นคืออายุของสมชายลบด้วยอายุของจิตรีเท่ากับหนึ่ง จะได้ยี่สิบเจ็ดลบด้วยยี่สิบหกเท่ากับหนึ่ง ได้หนึ่งเท่ากับหนึ่งซึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด จากเงื่อนไขทั้งสามคนมีอายุรวมกันเจ็ดสิบเจ็ดปีนั่นคืออายุของสมชายบวกอายุของสมพงษ์บวกอายุของจิตรีเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดจะได้ยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบสี่บวกยี่สิบหกเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด ได้เจ็ดสิบเจ็ดเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดซึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ดังนั้นสมชายสมพงษ์และจิตรีมีอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่และยี่สิบหกตามลำดับ สมนึกมีอายุเป็นสองเท่าของสุขใจ อายุของทั้งสองคนรวมกันเท่ากับหกสิบสามปี อายุของสมนึกและสุขใจรวมกันเป็นเท่าไร กำหนดให้สุขใจมีอายุ x ปี สมนึกมีอายุเป็นสองเท่าของสุขใจ จะได้สมนึกอายุ สอง เอ็กซ์ ปี อายุของทั้งสองคนรวมกันเท่ากับ สี่สิบ ปี จะได้สมการเป็น x บวก สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หกสิบสาม จากสมการ x บวก สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หกสิบสาม รวมสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x จะได้ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ หกสิบสาม นำสามมาหารทั้งสองข้างของสมการ จะได้ x เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นสุขใจมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สมนึกมีอายุเป็นสองเท่าของสุขใจ จะได้สมนึกอายุ สอง คูณ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สี่สิบสอง ปี ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ สุขใจมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และสมนึกมีอายุ สี่สิบสอง ปี ตรวจคำตอบจากคำตอบ สุขใจมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และสมนึกมีอายุ สี่สิบสอง ปี โจทย์กำหนดเงื่อนไข สมนึกมีอายุเป็นสองเท่าของสุขใจ นั่นคือ อายุของสมนึกเท่ากับ สอง คูณอายุของสุขใจ สี่สิบสอง เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เท่ากับ สี่สิบสอง เป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด อายุของทั้งสองคนรวมกันเท่ากับ หกสิบสาม ปี นั่นคือ อายุของสุขใจ บวกอายุของสมนึก เท่ากับ หกสิบสาม จะได้ ยี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบสอง เท่ากับ หกสิบสาม ได้ หกสิบสาม เท่ากับ หกสิบสาม เป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ดังนั้น สุขใจมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และสมนึกอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นคำตอบที่ถูกต้อง สุภาพรมีอายุน้อยกว่า สอง เท่าของนิกุลอยู่ สอง ปี สุภาพรมีอายุมากกว่าการดาอยู่ หนึ่ง ปี ทั้งสามคนมีอายุรวมกันคือ สี่สิบเอ็ด ปี สุภาพร นิกุล การดา มีอายุเท่าไร เมื่อวิเคราะห์โจทย์พบว่ามีจำนวนที่ไม่ทราบค่า ทำการกำหนดตัวแปรแทนค่าจำนวนที่ไม่ทราบค่านั้น กำหนดให้นิกุลมีอายุ x ปี สุภาพรมีอายุน้อยกว่า สอง เท่าของนิกุลอยู่ สอง ปี จะได้สุภาพรมีอายุ สอง เอ็กซ์ ลบด้วย สอง ปี สุภาพรมีอายุมากกว่าการดาอยู่ หนึ่ง ปี นั่นคือการดาอายุน้อยกว่าสุภาพรอยู่ หนึ่ง ปี จะได้การดาอายุ x ลบด้วย หนึ่ง เนื่องจากทั้งสามคนมีอายุรวมกันคือ สี่สิบเอ็ด ปี จะได้สมการ x บวกวงเล็บเปิด สอง เอ็กซ์ ลบด้วย สอง วงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิด x ลบด้วย หนึ่ง วงเล็บปิด เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ถอดวงเล็บออกจะได้ x บวก สอง เอ็กซ์ ลบด้วย สอง บวก x ลบด้วย หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบเอ็ด รวมสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x จะได้วงเล็บเปิด x บวก สอง เอ็กซ์ บวก x วงเล็บปิด ลบด้วย สอง ลบด้วย หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ได้ สี่ เอ็กซ์ ลบด้วย สาม เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นำ สาม มาบวกทั้งสองข้างของสมการ จะได้ สี่ เอ็กซ์ ลบด้วย สาม บวก สาม เท่ากับ สี่สิบเอ็ด บวก สาม ได้ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ สี่สิบ สี่ นำสี่มาหารทั้งสองข้างของสมการ จะได้ สี่ เอ็กซ์ หารด้วย สี่ เท่ากับ สี่สิบสี่ หารด้วย สี่ ได้ x เท่ากับ สิบเอ็ด ดังนั้น นิกุลมีอายุ สิบเอ็ด ปี สุภาพรมีอายุน้อยกว่า สอง เท่าของนิกุลอยู่ สอง ปี จะได้สุภาพรมีอายุ สอง คูณ x ลบด้วย สอง เท่ากับ ยี่สิบ ปี สุภาพรมีอายุมากกว่าการดาอยู่ หนึ่ง ปี นั่นคือ การดาอายุน้อยกว่าสุภาพรอยู่ หนึ่ง ปี จะได้การดาอายุ สิบเอ็ด ลบด้วย หนึ่ง เท่ากับ สิบ ปี ได้คำตอบ สุภาพร นิกุล การดา มีอายุ ยี่สิบ สิบเอ็ด และ สิบ ปี ตามลำดับ เรามาตรวจสอบคำตอบที่ได้ สุภาพร นิกุล การดา มีอายุ ยี่สิบ สิบเอ็ด และ สิบ ปีตามลำดับ จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด สุภาพรมีอายุน้อยกว่า สอง เท่าของนิกุลอยู่ สอง ปี นั่นคือ สอง คูณอายุของนิกุล ลบด้วยอายุของสุภาพร เท่ากับ สอง จะได้วงเล็บเปิด สอง คูณ สิบเอ็ด วงเล็บปิด ลบด้วย ยี่สิบ เท่ากับ สอง ได้ ยี่สิบสอง ลบด้วย ยี่สิบ เท่ากับ สอง ได้ สอง เท่ากับ สอง เป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด จากเงื่อนไข สุภาพรมีอายุมากกว่าการดาอยู่ หนึ่ง ปี นั่นคือ อายุของสุภาพรลบด้วยอายุของการดา เท่ากับ หนึ่ง จะได้ สิบเอ็ด ลบด้วย สิบ เท่ากับ หนึ่ง ได้ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ทั้งสามคนมีอายุรวมกันคือ สี่สิบเอ็ด ปี นั่นคือ อายุของสุภาพร บวกอายุของนิกุล บวกอายุของการดา เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ยี่สิบ บวก สิบเอ็ด บวก สิบ เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ได้ สี่สิบเอ็ด เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ดังนั้น สุภาพร นิกุล การดา มีอายุ ยี่สิบ สิบเอ็ด และ สิบ ปีตามลำดับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว สมบัติมีอายุเท่ากับ หนึ่งในห้า ของอายุของมงคล ห้า ปีข้างหน้า มงคลมีอายุมากกว่าสมบัติ สิบห้า ปี ปัจจุบันสมบัติและมงคลมีอายุเท่าไร วิเคราะห์โจทย์ทีละเงื่อนไข โดยเริ่มจากกำหนดให้ปัจจุบันมงคลมีอายุ x ปี จะได้ว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว สมบัติมีอายุเท่ากับ หนึ่งในห้า ของอายุของมงคล จะได้สมบัติมีอายุเศษหนึ่งส่วนห้า x ปี ห้า ปีที่แล้ว สมบัติอายุ x ลบด้วย ห้า ปี ปัจจุบันสมบัติอายุเศษหนึ่งส่วน ห้า x บวกห้าปี ห้าปีข้างหน้ามงคลมีอายุมากกว่าสมบัติสิบห้าปีจะได้ห้าปีข้างหน้ามงคลอายุ x บวกห้าปี ห้าปีข้างหน้าสมบัติอายุ x บวกห้าลบด้วยยี่สิบเท่ากับ x ลบด้วยสิบห้าปีหรือเศษหนึ่งส่วน ห้า x บวกห้าบวกห้าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน ห้า x บวกสิบปี จากเงื่อนไขต่างๆในโจทย์สามารถเขียนตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอายุของมงคลและสมบัติได้ดังนี้ ห้าปีที่แล้วอายุมงคลคือ x ลบด้วยห้า อายุสมบัติคือหนึ่งส่วน ห้า x ปัจจุบันอายุมงคลคือ x อายุสมบัติคือหนึ่งส่วน ห้า x บวกห้า ห้าปีข้างหน้าอายุมงคลคือ x บวกห้า อายุสมบัติคือหนึ่งส่วน ห้า x บวกสิบ เนื่องจากห้าปีข้างหน้ามงคลมีอายุมากกว่าสมบัติสิบห้าปี นำข้อมูลจากตารางในแถวห้าปีข้างหน้ามาเขียนสมการจะได้สมการเป็นวงเล็บเปิด x บวกห้าวงเล็บปิดลบด้วยวงเล็บเปิดเศษหนึ่งส่วน ห้า x บวกสิบวงเล็บปิดเท่ากับสิบห้าแก้สมการหาอายุของมงคลและสมบัติ จากสมการ วงเล็บเปิด x บวกห้าวงเล็บปิดลบด้วยวงเล็บเปิดเศษหนึ่งส่วน ห้า x บวกสิบวงเล็บปิดเท่ากับสิบห้า จากข้อตกลงของการลบตัวตั้งลบด้วยตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบ จำนวนตรงข้ามของวงเล็บเปิดเศษหนึ่งส่วน ห้า x บวกสิบวงเล็บปิดคือวงเล็บเปิดลบเศษหนึ่งส่วน ห้า x ลบด้วยสิบวงเล็บปิด จะได้วงเล็บเปิด x บวกห้าวงเล็บปิดบวกวงเล็บเปิดลบเศษหนึ่งส่วน ห้า x ลบด้วยสิบวงเล็บปิดเท่ากับสิบห้า ถอดวงเล็บออกจะได้ x บวกห้าลบด้วยเศษหนึ่งส่วน ห้า x ลบด้วยสิบเท่ากับสิบห้า รวมสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x จะได้วงเล็บเปิด x ลบด้วยเศษหนึ่งส่วน ห้า x วงเล็บปิดบวกห้าลบด้วยสิบเท่ากับสิบห้า ได้เศษหนึ่งส่วน ห้า x ลบด้วยห้าเท่ากับสิบห้า ทำส่วนให้เท่ากันจะได้เศษห้าส่วน ห้า x ลบด้วยเศษหนึ่งส่วน ห้า x ลบด้วยห้าเท่ากับสิบห้า ได้เศษสี่ส่วน ห้า x ลบด้วยห้าเท่ากับสิบห้า นำห้ามาบวกทั้งสองข้างของสมการ จะได้ เศษสี่ส่วน ห้า x ลบด้วยห้าบวกห้าเท่ากับสิบห้าบวกห้า ได้เศษสี่ส่วน ห้า x เท่ากับยี่สิบ นำห้ามาคูณทั้งสองข้างของสมการจะได้เศษสี่ส่วน ห้า x คูณห้าเท่ากับยี่สิบคูณห้าได้ สี่ x เท่ากับหนึ่งร้อย นำสี่มาหารทั้งสองข้างของสมการจะได้ สี่ x หารด้วยสี่เท่ากับหนึ่งร้อยหารด้วยสี่ได้ x เท่ากับยี่สิบห้าดังนั้นปัจจุบันมงคลอายุยี่สิบห้าปี ปัจจุบันสมบัติอายุเศษหนึ่งส่วน ห้า x บวก ห้า ปี แทนค่า x เท่ากับ ยี่สิบห้า จะได้เศษหนึ่งส่วนห้าคูณ ยี่สิบห้า บวก ห้า ปัจจุบันสมบัติอายุ ห้า บวก ห้า เท่ากับ สิบ ปี ได้คำตอบ ปัจจุบันมงคลอายุ ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันสมบัติอายุ สิบ ปี เรามาตรวจคำตอบจากคำตอบ ปัจจุบันมงคลอายุ ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันสมบัติอายุ สิบ ปี จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด เมื่อ ห้า ปีที่แล้วสมบัติมีอายุเท่ากับ หนึ่งในห้า ของอายุของมงคล นั่นคือ อายุของสมบัติลบด้วย ห้า เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า คูณอายุของมงคล จะได้ สิบ ลบด้วย ห้า เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า คูณ ยี่สิบห้า ได้ ห้า เท่ากับ ห้าเป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ห้า ปีข้างหน้า มงคลมีอายุมากกว่าสมบัติ สิบห้า ปี นั่นคือ วงเล็บเปิด อายุของมงคล บวก ห้า วงเล็บปิด ลบด้วย วงเล็บเปิด อายุของสมบัติ บวก ห้า วงเล็บปิด เท่ากับ สิบห้า จะได้ สามสิบ ลบด้วย สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ได้ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า เป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ดังนั้น ปัจจุบันมงคลอายุ ยี่สิบห้า ปีปัจจุบันสมบัติอายุ สิบ ปี เป็นยังไงบ้างครับ โจทย์ปัญหาสมการเกี่ยวกับอายุ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เราไปฟังพี่อพอลโลสรุปกันอีกครั้งนะครับ การแก้สมการเกี่ยวกับอายุนั้น เราจะยึดหลักขั้นตอน สี่ ขั้นของการแก้โจทย์ปัญหาครับ ขั้นตอนแรก อ่านและวิเคราะห์โจทย์ ขั้นตอนที่สอง กำหนดตัวแปรและเขียนสมการ ขั้นตอนที่สาม การแก้สมการ ขั้นตอนที่สี่ ตรวจสอบคำตอบที่ทำให้สมการนั้นเป็นจริง ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดไว้ครับ